Video करो ना, वीडियो करो ना। सुता के सुता के।
นิพพานายะจะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอจุดประทีป
ขอจุดประทีป
บูชา
บูชา
พระรัตนตรัย
พระรัตนตรัย
ณสถานที่ตรัสรู้
ณสถานที่ตรัสรู้
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ପବନ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ସେଠି
ทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
เพื่อขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการจุดประทีป
แห่งการจุดประทีป
บูชาพระรัตนตรัย
บูชาพระรัตนตรัย
คือพระพุทธ
คือพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
และพระสงฆ์
และพระสงฆ์
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
จงเป็นพลวปัจจัย
จงเป็นพลวปัจจัย
ให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
มีทิพจักษุ
มีทิพจักษุ
สมันตจักษุ
สมันตจักษุ
มังสจักษุ
มังสจักษุ
ปัญญาจักษุ
ปัญญาจักษุ
พุทธจักษุ
พุทธจักษุ
ที่บริสุทธิ์
ที่บริสุทธิ์
ที่สะอาด
ที่สะอาด
ที่มีประสิทธิภาพสูง
ที่มีประสิทธิภาพสูง
เพื่อแทงตลอดพระสัจธรรม
เพื่อแทงตลอดพระสัจธรรม
เห็นแจ้งรู้แจ้งในสัจธรรมและสภาวธรรม
เห็นแจ้งรู้แจ้งในสัจธรรมและสภาวธรรม
ตลอดไปทุกภพทุกชาติ
ตลอดไปทุกภพทุกชาติ
และให้ถึงพร้อมด้วย
และให้ถึงพร้อมด้วย
สุขสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วย
สุขสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วย
มนุษย์สมบัติ
มนุษย์สมบัติ
มีคุณสมบัติ
มีคุณสมบัติ
รูปสมบัติ
รูปสมบัติ
บริวารสมบัติ
บริวารสมบัติ
ธนสารสมบัติเป็นต้น
ธนสารสมบัติเป็นต้น
ให้ละเอียดประณีตเป็นสวรรค์สมบัติ
ให้ละเอียดปราณีตเป็นสวรรค์สมบัติ
และได้ถึงนิพพานสมบัติ
และได้ถึงนิพพานสมบัติ
มีมรรคสี่ผลสี่และนิพพานหนึ่ง
มีมรรคสี่ผลสี่และนิพพานหนึ่ง
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
เจริญสุขสาธุชนทุกท่าน วันนี้ วันวิสาขาบูชา ซึ่งตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด เนื่องด้วยปีนี้เป็นปีอธิกมาส คือมีเดือนแปดสองหนเพราะฉะนั้นวันวิสาขาบูชาจึงเลื่อนมาเป็นวัน เพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก อาตมาขณะนี้มาปฏิบัติธรรมอยู่ที่พุทธคยา แล้วก็จะ ได้ประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยณสถานที่ตรัสรู้พุทธคยาแห่งนี้ ซึ่งสถานที่นี้เนี่ย เป็นสถานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์สมัยทรงเป็นพระมหาบุรุษนั้น ได้ประทับนั่งณที่มหาโพธิบัลลังก์คือด้านหน้าของต้นพระศรีมหาโพธิ์เพื่อเจริญสมณธรรมจนตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้น เมื่อเรามาปฏิบัติธรรมที่นี่ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยเราก็อธิษฐานจิตบูชา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะรวมทั้งพระธรรมของพระองค์ด้วยและพระสงฆ์สาวกของพระองค์ด้วย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเช่นเดียวกันนะฮะในภาคเช้าก็ได้ทำพิธีโปรยดอกไม้ถวายข้ามัทุปยาตเรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้ก็จะขออ่านอนุโมทนาบุญผู้มีจิตศรัทธา ที่ร่วมบุญจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยในวันวิสาขบูชานี้นะ มีอาจารย์พระมหาศักฎาสุมโนเจ้าอาวาสวัดป่าวิสุทธิคุณประธานนำบุญ พระครูกิติจันทโรภาส พระมหาพิสิทธิ์สริสาโรสามเณรจอมพจน์กนกอริยศิลป์คุณหญิงออนจิราโกศลโชติชโรธรและบริษัทพันธุรัตน์เก้าสิบเก้า ดรพรณภาคุณมุทิตาคุณสุภโชคคุณกิติศักดิ์คุณเรนูทันตแพทย์หญิงพานิชดามหาพัฒนากุลและญาติมิตร แม่ชีอารามศรีแม่ชีสริมากิ่นกรองคุณเกณิการอดชัยแก้วคุณสุภัทิตาภูรินัชชัยนันท์ นางสาวณัฐลีนสิริธนาสุภรัตน์และครอบครัวคุณพ่อเจงคุณแม่กี่นายสมเกียรติเพียรหาทรัพย์ คุณมรกตคุณพรวิภาแก้วกลางธรรมบูชาคุณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและแม่พันธุรัตน์และผู้มีพระคุณคุณพวัฒน์คุณธนิฐาคุณธนพรกาญจนพาสอังกูลบูชาธรรมหลวงพ่อสด ดรวิรสารวิรุณสกุลพิบาลนายปรีชานางฐานิตาดอกไม้จีนและครอบครัวอาจารย์สนคุณแม่ตุ้มสิริธรรมเชิดชูและลูกหลานญาติมิตรนาง พัฒวิภาพรคุณมาเรลแฮสกิน คุณอัมพวันสิมะไกรคุณอุไรแซ่ปึงนางทองก้อนอยู่สมบูรณ์ นายปฏิภาณเอกธนวัฒน์คุณสุนิสาสุภผลและครอบครัวคณะศิษย์หลวงปู่อีเกสาโรอาจารย์พิสิทธิ์อาจารย์ศินีรักษ์นางสาวภัคณัฐ นายชัยยุนหมิงเด็กหญิงชาลิสานายจักรพันธ์โรจน์ขจรสิริและญาติมิตรอาจารย์สนคุณแม่ตุ้มสิริธรรมเชิดชูและลูกหลานญาติมิตรคุณสุพรพจน์คมพรคุณขวัญเรือนคุณปรีชานางสาวทิติวรดาสังควัฒน์คุณสหรัชชะนิ่มและครอบครัว นางพยาวมิตรประเสริฐคณะอาจารย์วัชระและคุณดอดา คุณรุ่งระวีเลิศวณิชพิสารคุณทิวาคุณลาวันปราการพิราช นายกัมปนาทเรืองไรวันนางฐานิตาสามัคคีนายสมเกียรติอาจารย์อัมภัยพรนางสาววันวิสาไวยนิพิษพงษ์และญาติมิตร นางสาวณกมลนางสาวพิมพิชาสิริธรรมเชิดชูและญาติมิตรนายพีรวัฒน์นางปุญญดานายเตชิตนายภูวกรค้าทันเอกมงคลและญาติมิตรคุณฐานิกาบุญเขตพิทักษ์คุณทุเรียนชวีกุลมหัน คุณจารุวรรณชนธนวัฒน์ นางสาวอังสนาจรูญชัยคณากิจ นายทวัชชัยชัยรุ่งเรือง คุณอันทินีวิสัย คุณพ่วงหุยแซ่เบ้ คุณซุยกี่แซ่อึ้ง คุณบพิษนิตยภูติ นางสาวชยาธนาการแต้มทอง คุณนลินี คุณพีรยศสมจินดา คุณทัดดาลีวัฒนะ คุณกมลทิพย์กุลกิจ นายปิยชัยเสรีประทีปและครอบครัวญาติมิตร นายเมืองคชินทร นายบุญสืบ นางสาวอันทินีวิสัย นางธนปิยะพานแก้วและครอบครัว คุณวิสาโรจนวานิช นางม่วยภูนิน นายเจตรัศมียุงทอง คุณอภิญญานุโสภา นางพัชรีวรรณแหวนเพชร คุณณัฐีโชคอัครจิรานนท์และญาติมิตร นางนารีนาถพฤกษ์สว่างวงอุทิศบุญให้แม่พันธุรัตน์ นายณภวัฒน์นางพรพัฒน์อรุณบกสกุล คุณชัยยุทธ นางวลัยกร นางสาวบุรณานายกฤตตินธีรสุภพงศ์ นางสาวชยานันท์ยอสันเทีย นางสาวพัชราพรผิวผ่อง นายวรากรอินเงิน พันเอกหญิงมานีถารีพันธ์ อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์วัดป่าวิสุทธิคุณ ขออนุโมทนาบุญท่านทานบดีผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบำเพ็ญบุญกุศลกับทางวัดป่าวิสุทธิคุณที่ได้เอ่ยนามมานี้ และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิสิทธิเฉียบขาดเป็นทัพทวีของบุรพาจารย์ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำเป็นต้น และเหล่าทวยเทพทั้งหลายที่สถิตอยู่ณสถานที่นี้ รวมทั้งบุญบารมีที่ท่านสาธุชนได้ประกอบบำเพ็ญให้เป็นไปด้วยดีแล้วนั้น ได้โปรดรวมเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย มาอาภิบาลคุ้มครองรักษาท่านทานบดีผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบุญกุศลในการจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยณสถานที่ตรัสรู้พุทธคยาในวันวิสาขบูชานี้ ให้เป็นผู้มีอายุมั่นขวัญยืน ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้พ้นไปจากอุปัทวันตรายสัพพะอันตรายทั้งปวง คิดประสงค์จำนงหมายในสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบที่ควรประกอบด้วยธรรมแล้ว ให้สำเร็จทุกประการ ให้ชนะอริศัตรูในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ให้เจริญรุ่งเรืองในพระสัทธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและกิจการงานโดยชอบ ให้สุขสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติมีคุณสมบัติรูปสมบัติบริวารสมบัติธนสารสมบัติเป็นต้น ให้ละเอียดประณีตเป็นสวรรค์สมบัติและเป็นพลวปัจจัยให้ถึงนิพพานสมบัติมีมรรคสี่ผลสี่และนิพพานหนึ่งโดยสัมมาทิฏฐิแต่ส่วนเดียวโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร